ร้อนฉ่าวาวาเต้นยั่วสุดแซ่บอวดหุ่นเซ็กซี่ในชุดบิกีนีสุดวาบหวิว น้อยฉันทำใจสั่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางร้ายป้ายแดงเลยก็ว่าได้สำหรับสาววาวานิชาที่กำลังจะเป็น ที่คุณพูดถึงในใบบท นิ่มจากละครเสน่ห์ มารยา โดยเจ้าตัวก็ได้โพสท่าอวดหุ่นสุดเป๊ะของเธอลงในอินสตาแกรมใครๆก็ว่าละครสาววาวาแซ่บแค่ไหนเรื่องในชีวิตจริงก็แซ่บมากกว่าคิวละครแน่นอนค่ะ ขนาดนี้ยังมีเวลามาดูแลตัวเองอีกด้วยและแน่นอนว่าในชุดว่ายน้ำทั้งนี้สิ่งที่หลายๆคน หยุดทิ้ง จะโฟกัสไม่ได้คงจะเป็นเรื่องของหุ่นสุดแซ่บของสาววาวานั่นเองล่ะค่ะ หุ่นดี